โอ้ยสวยมากเลย
เมฆสวย
เขื่อนอุบลรัตน์ จังหวัดเรามาเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัด ขอนแก่นนะคะ ทางเข้าเขื่อน ตื่นเต้นมากเลยโอ้โหธรรมชาติกับมนุษย์ สร้างสรรค์กันลงตัวสุดๆไปทางไหนคะเจ๊ ซ้ายหรือขวา
เมื่อกี้ไม่ทันได้ดู
ทางนี้ใช่ไหม
น่าจะเป็นสันเขื่อนตรงนี้ ไปค่ะช้าหน่อยค่ะอีกครั้ง
อ่านนะคะ
ร้านอาหารทางนี้ถูกต้อง
สันเขื่อน พบรักที่สันเขื่อน สวยมากเลย
มีห้องประชุม ไปข้างบนก่อนก็ได้มั้งสันเขื่อน
สันเขื่อนตรงไปไม่ใช่เหรอคะ
เนี่ยตรงไปดูป้ายแบบ
เขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น ถือว่าเป็นเขื่อนที่ผลิตไฟฟ้ารายใหญ่เหมือนกันใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ย อืม
สันเขื่อน
สวยงามมากเลย
อ๋อไปเยอะตรงนู้นไปแยก แยกขวาหน้า ไม่จอด
หลังจากที่เราไปนั่งสมาธิที่อุดรกันมาเสร็จ ก็ตีรถกลับ แต่ก็แวะ เที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์ก่อนนะคะ ที่จังหวัด